เออ มันก็เลยบอกว่า เก็ด เก็ดห้าเก้า
เจ็ดห้าเก้า
แม่นกับหกศูนย์
เจ็ดห้าเก้าหกศูนย์
แม่นอย่าลืมลาบคักๆได้ว่าซั่น เออ
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทงสิบห้าเดินทางไปติดตามตัวเลขกับแม่นกครับท่านผู้ชมเนาะ แม่นกนี่ ผีจันหล่อนมาบอกเลขหกศูนย์ศูนย์หกนี่ก็ถือจังๆเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี่ก็มาบอกอีกแล้วครับท่านผู้ชม มาบอกอีกแล้วเป็นผีโป่งครับ ผีโป่งกับผีจินหล่อนเถียงกันอยากกินลาบเลือดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ มาบอกต่องวดครับมาบอกต่องวด เป็นเลขสามตัวเด็ดๆครับสิเป็นตัวใดก็มารับชมรับฟังกับแม่นกเนาะครับเนาะพุ่นบ้านอยู่ทางพุ่นล่ะครับสิเดินทางไปหาเพิ่นครับไปรับชมกันครับ
มานี่ผีแกนหล่อนกับผีโป่งมาเถียงกันอยากกินลาบเลือดว่าสั่น ถ้าบอกเลขถือนี่ก็ได้กินอยู่แล้วปนวกว่าเนาะก็พอดีครับเพิ่นออกเพิ่นบอกหกศูนย์ศูนย์หก โดยมี เอฟ ซี ใจดีครับเพิ่นฝากมาผ่านช่องไอ้ บ่าวที่หนุ่มอีสานใต้เนาะครับผมเนาะเพิ่นฝากมาให้ปะปนกเอาไปซื้อลาบเลือดให้ผีโป่งกับผีเจนหล่อนเป็นเงินจำนวนห้าร้อยบาท มันก็เพื่อแพ้กันเนาะครับท่านผู้ชมบางครั้ง ยัง ปูยอดจังสี่นี่บางเที่ยเขาก็ฝากมาทางพอเที่ยงพอเที่ยงบ่ได้ไปพอเที่ยงก็เลยฝากต่อให้บ่าวที่แต่ว่านี่บ่าวเขาฝากมาทางช่องบ่าวที่แต่ว่า อันบ่าวที่บ่ได้มาก็เลยฝากโอนมาหาพอเที่ยงพอเที่ยงก็นำมาให้ปนกคือเก่าเนาะครับผมเนาะเป็นเงินจำนวนห้าร้อยบาทจักเพิ่นซื้ออีหยังเนาะ
สาธุ
เอาไปซื้อลาบเลือดให้ผีเจหล่อนกับผีโป่งกิน
อืม สาธุเด้อให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยกันเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ
<laughs>
ให้ร่ำให้รวยให้ได้รางวัลที่หนึ่งพุ่นเด้อบาทนี่
ครับผม
สู่ผู้สู่คน เอฟ ซี ของพ่อเทืองก็หลายของผู้บ่าวที่ก็หลายให้โชคให้หมานเด้อสาธุ
สาธุสาธุ
เฮ็ดมาค้าขึ้นเด้อแม่ได้รับละละ
ครับ มามาแล้วมันก็
แม่ก็สิเฮ็ดตามสัญญากับเขานั่นน่ะ
ขันเสียเงินมาให้ซื้อลาบเลือดซื้อมัน
ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ
ขันสิว่าเอาเงินมาให้ซื้อลาบเลือดซื้อมันก็บ่คือเนาะครับท่านผู้ชมต้องมาถามปนกดำว่า
เออ
เพิ่นมาล่ะบ่ผีจะหล่อนกับผีโป่งในงวดนี้
มาแล้ว
โอ้สมว่าจะกินลาบเลือดอยู่ตัวนี้
เออ มาแล้วเฮงเตรียมจ่ออยู่
ว้ายมันสิได้กินลาบเลือดแล้วคะแนวนี้เนาะ
เออ มาเถียงกันอยู่ย่านว่าได้กินไอ้ผีโป่งนั่น
ผีโป่งนั่นบ่เพราะว่าย่านบ่ได้กิน
แมน เออเด็กเพิ่นบอกเขา
โอ้ผีโป่งเด็กบ่เก่าเขาผีแกหลอนเนาะนึงอ่ะเนาะ
เออ เขาพี่แกนดอนมาสั่น
อืม
เออย่านว่าได้กินเออแม่สิให้กินเบิดคู่คนนั่นนะ
อื
ให้กินน้ำกันนั่นนะว่าบ่ต้องเถียงกัน
ม ครับ เพิ่นมาว่าจังไดล่ะป้า
เพิ่นก็มาญาติกันสิบอกคือเก่านั่นแหล้วผีโป่งกับผีแกนหลอนผีแกนหลอนว่าสิเอาอีกว่าซั่นสิเอาคักๆว่าซั่นบาดนี้
โอ
ให้สาม้ตัวเลยวังหันมันพลาดว่าซั่น
นี่มันพลาดมันเข้าสองตัว
เออมันเข้าสองตัวเพิ่นว่า
โอ้แต่ว่าก็บ่ถือว่าบ่ธรรมดาเลยเนาะครับท่านผู้ชมสองตัวก็ได้
เออเพิ่นว่าเพิ่นหวังว่าสามตัวเพิ่นได้
โอ้
ตัวเพิ่นนั่น
โอ้
แต่มันพลาดเพิ่นว่าบาดนี้ก็เลยสัญญากันว่าผีโป่งนี่จังไดก็ขอซะก่อนว่าซั่นเออขอให้ก่อนว่าซั่น
โอ้ผีผีโป่งจะให้ก่อนงวดนี้
แม่นสิให้ก่อนสิแก้ตัวว่าซั่น
อืม อืม
เพิ่นว่าเพิ่นเว้ากันคุยกันแม่ก็ว่าบ่ให้ผิดกันบ่ให้เถียงกัน
ห่วย เสียกินเบิดทั้งสองผีนั่นแหละแม่นบ่
เออก็สิให้กินอยู่แม่นบ่ถูกก็สิให้กินเพิ่นก็บ่ได้แรงน้ำใจดอก
อืม เพราะเพิ่นก็มีถือว่าใจซื่อเนาะมาบอกเนาะมัน่ก็จัก
แม นเออ
จักถือบ่ถือแต่ว่าเพิ่นมาบอกกะมีผู้หนึงให้ถือกะให้กินทั้งสองน่ะเนาะ
แม่นก็ เออให้กินเทิงสองนั่นน่ะบ่ได้ว่าดอก
ป้า อืม ครับ
แม่ก็ได้ เอฟ ซี เพิ่นก็บ่ว่าดอกให้กินนำกันนั่นน่ะ
อืม
จังว่าแม่ว่าอย่าเถียงกันผีโป่งว่าให้ขอสิให้ก่อนว่าซั่นเออให้ก่อนก็ให้ก็หยุดแก่นดอนหยุดซะก่อน
เพิ่น อืม โอ้เพิ่นขอกันเรื่อยแม่นบ่
เออ เออเพิ่นขอบ่ให้เถียงกันบ่ให้ผิดกัน
โอ้เจหลอนก็เลยพอได้ให้งวดนี้เลยให้แต่ผีโป่งให้ก่อน
บ่ เออให้ก่อน
โอ้
เพิ่นว่าจังได๋ก็สิแก้ตัวคักๆเอามาคักเดี๋ยวนั่งเอาอยู่เท่าใดมื้อว่าซั่นย้านบ่สู้บ่แก่นดอนว่าซั่น
ก็สิ โอ้ ครับท่านผู้ชมเนาะ
<laughs> บ่สู้มันอีหลีว่าซั่น
งวดนี้ล่ะไม่บ่งวดแก้ตัวไม่บ่งวดนี้
<laughs> บ่ เออ แก้ตัวเพิ่นว่าเพิ่นสิแก้ตัวเออเพิ่นก็ได้ให้ละเด้
อืม ตัวไหนป่ะ
ศู ศูนย์ยังมีคือเก่าเด้อ
ศูนย์ยังมีคือเก่า
แม่นศูนย์ห้าหก
อืม
เออ
เลขหกนี่เขาก็ว่าเลขวิ่งมาหกอีกได้ครับท่านผู้ชมงวดนี้
เออ ศูนย์ห้าหกกับหกหนึ่ง
มันไปเข่าของผู้ใดเหรอไม่ไม่บัวห้าหกนี่โอ้คุณยายสองเจ็ดศูนย์ครับท่านผู้ชม
บ่
เพิ่นให้มาหาเก้าหาเพราะเที่ยงเลยว่าหากับหกอ้ออันเก้ากับหกตัวเดียวกันเลยก็ได้ว่าขันผู้ใดซื้อหาเก้าเก้าหาก็ซื้อหกหกหาหาหกนำ
เออ เออ บ่
อืมมาตรงกันเป๊ะแหละเขาก็บ่ได้มาบ่กี่คลิปได้ครับท่านผู้ชมเพิ่งได้มาสองคลิปสามคลิปมาตรงกันเป๊ะ
เออ ก็จังว่าเพิ่นว่าสิให้ขอให้ก่อนขอแก่นหลอนจังมาให้ทีหลังเพิ่นว่า
อื
เพิ่นก็ว่าเพิ่นไปนั่งเอาอย่างคักได้นำอาจารย์เพิ่นผีโป่งก็หลายเพิ่นศูนย์แห้งกันนะ
ม โอ
มัน้บ่ถูกเด้ <laughs> จังว่าเอาขอแก้ตัวก็ก็เลยบอกแกนดอนว่าเอออย่าผิดอย่าเถียงกันเถอะมันยังสิได้บอกกันอีกไปหลายอยู่ดอกว่า
อืม
เพิ่นก็ให้เท่านี้น่ะศูนย์ห้าหกกับหกหนึ่ง
ศูนย์ห้าหกกับหกหนึ่งครับท่านผู้ชม
แม่นอืมจังว่าศูนย์ยังสิยังอีกอยู่บ่วะ
มันก็เป็นไปได้ได้ป่าศูนย์มาดูดูงวดนี้
เออ
ปีนี้
แม่น
ตั้งเลขหกนี่ผมก็ได้มาจากครูบาอาจารย์เพราะว่าวิ่งหกคนเคยให้มาถือสิบงวดเพิ่นสิผิดอยู่ประมาณบ่เกินสองงวดของเพิ่นนั่นเลขวิ่งนี่
บ่ โอ้ว่าก็ถือว่าดีได้เนาะ
ครับ เพิ่นให้ผมมางวดงวดหาวิ่งหางวดนั่นก็ออกออกหาออกหาศูนย์
บ่
งวดนี้ครับเพิ่นก็ให้หกมันก็มาออกอหย่างก็ศูนย์หก
เออ
เห็นบอกเพิ่นให้มาเลขวิ่งเพิ่นแน่นอนอยู่แต่เพิ่นจับคู่บ่ค่อยถูก
โอ้ เออจังว่าถ้าแกนดอนว่าเออกะว่าไก่ๆแกนดอนจังมาบอกเด้อมันจังบ่ซ้ำกันจังบ่สับสนแกนดอนก็ว่าสิไปนั่งเอาคักๆเลยนั่งเอาน้ำอาจารย์คักๆเลยน้ำปูพระธุดงค์เลยเพิ่นเสียชีวิตอยู่หั่นว่าซั่น้อันแกนดอนนี่
โอ โอ้จะไปน้ำปูพระธุดงค์เพิ่นเสียชีวิต
เออ แม่นเสียชีวิตอยู่ในป่าในเขานี่
อืม อ๋อ
แต่หึงพุ่นละเพิ่นเว้านั่น
ก็ได้สิไปขอน้ำเพิ่น
เออก็เลยสิไปขอน้ำเพิ่นไปนั่งเอาคักๆว่าซั่นแต่ว่าก็ต้องรับปากเพิ่นบ่ให้ผิดให้เถียงกันเที่ยววังหันแล้วก็ไปเอาน้ำปูนน่ะมา
อืมครับผม
ว่าเพิ่นเสียชีวิตอยู่หันว่าซั่นแต่เพิ่นบ่ปรากฏตัวเพิ่นบ่มาหานั่นนะแกนดอนก็ได้มาหา
อ๋อ ครับผม
เออปู่นั่นเพิ่นบ่มาหา
อืม โอ้บ่ได้แท้ได้มาจากพระธุดงค์ตัวจันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
แม่น เออพระธุดงค์เพิ่นไป
อืม
เดินธุดงค์อยู่หันแล้วเพิ่นเสียชีวิตอยู่หัน
อืม
แกนดอนนี่ก็ได้เป็นบริวารเพิ่นอยู่หัน้ฉันได้เดียวนี่เพิ่นเว้าให้ฟัง
โอ เพิ่นเพิ่นก็คล้ายๆว่าเพิ่นมาบอกบุญเนาะเพิ่นมาบอกบุญให้เอฟซี
แม่นเออ
เพิ่นได้มีโชคมีลาภ
ก็จังว่าปู่เพิ่นว่าคันมันเข้าอีกเพิ่นเพิ่นจังสิมาหาเพิ่นสิมีแนวเว้านำอยู่ว่าซั่นสิมีแนวเว้านำแม่ออกอยู่ว่าซั่น
อืม โอ้ ครับ
เออเว้าก็เว้าจังมาเว้าอย่าขอน้ำปูนั่นแล้วว่ะ
อืม นั่นผู้เพิ่นเป็นหูแก้วตาทิพย์เนาะป่าเนาะ
เออ เออแม่นเพิ่นว่าเพิ่นสิปล่อยให้แกนดอนนี่มาก่อนคันมันเข้าอีกเพิ่นก็จังสิมา
ก็ อื
เพิ่นว่ามีแนวสิเว้ากับแม่ออกอยู่ว่าซั่นเพิ่นบอกแกนดอนมาแต่เพิ่นบ่ปรากฏโตให้เห็นดอกว่าซั่น
ม อื ม โอ้ถึงว่าเพิ่นจะกินลาบเลือดเนาะเอามาแลกเอาเนาะ
เออเพิ่นบ่กินดอกปูนั่น
มันใจแห้งเนาะแกนหลอนนี่
เออลาบเลือดเพิ่นบ่กินแกนดอนเพิ่นมั่นใจแห้งเด้เพิ่นว่าสิเอาคักๆอีกได้
<laughs> งวดนี้เอาเสียวสามตัวขึ้นกันแม่นบ่
เออ หวยบ่ให้เดินกันนะซิ่งกันอยู่เดี๋ยวนี้
เฮาก็ต้องถาเบิ่งอีกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
เออซิ่งกันสามงวดว่าซั่น
โอ้สิซิ่งกันกับผีโป่งนี่สามงวด
เออ แม่นสามงวดไผชนะก็คือเป็นใหญ่ไป
อืม ก็จะได้บอกต่อไปแม่นบ่ผู้ใดก็บ่ถือก็ปล่อยไปปล่อยคนคนบอกถือเป็นบ่
เออ ปล่อยไป แม่นเพิ่นว่าจังซั่นเพิ่นคุยกันเพิ่นเว้ากันก็ได้เออก็ตกลงเอาตามนั้นบ่ต้องมาผิดกันดอกแม่ก็ปวดหัวปวดประสาทว่า
อืม ก็
บุญไหว
ก็สิได้กินที่เก่าเนาะป้าเนาะ
ให้กินให้กินคือเก่าก็รับปากอยู่
เอฟซีเพิ่นก็ต้องก็ต้องคิดคือกันแล้วก็ป้าเพิ่นก็ต้องว่าซื้อให้กินทั้งผีโป่งผีจะหล่อนละ
เออ แม่นให้กินแม่นบ่ถือก็ให้กินแต่ว่าเพิ่นหันอยากถืออยากเอาชนะ
อืม ครับ
ไอ้ผีโป่งนี่ว่าขอขอก็ให้
เพิ่นก็บ่ยอมมันซะของกูก็ต้องถือคือกันละแม่นบ่
เออ แม่นเพิ่นก็บ่ยอมขอสามงวด
อืมเอาเอาเอาว่าว่าอีกครั้งหนึงเนี่ยป้าก่อนจะปิดคลิปตัวไหนก่อนเพิ่นบอก
จังสิยอม ฮะ ศูนย์ห้าหก
ศูนย์ห้าหก
กับหกหนึ่ง
กับหกหนึ่งเด้อครับท่านผู้ชม
ผีโป่งนี่
อันนี้ของเป็นของผีโป่งครับเพิ่นไปนั่งเอาน้ำครูบาอาจารย์นำเพิ่นว่านั่งเอาแบบคักคือกัน
เออ เออ
แต่ว่ายังของผีเกลอนที่เพิ่นบอกหกศูนย์งวดที่ผ่านมานี่ยังพอได้มาครับอันนี้ก็จะไปฝ่อเอายางคักเลยกับพระธุดงค์ว่าซั่น
เออ
ก็สิฝ่อเอาคือกันยางคักเดี๋ยวจะสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังอีกเทื่อหลัง
ก็เลย ก็เลยสัญญากันนั่นนะบ่ให้มาเถียงมาเว้ากันคือเก่า
ครับผม
เอาทีละคน
อืมเอาครับผมเนาะ
เออ
เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งตัวเลขกับไอ้มินของเฮาเดี๋ยวไอ้มินสิเขียนให้พี่ให้น้องใส่สมุดให้พี่ให้น้องได้แคปหน้าจอไว้เบิ่ง
ศูนย์ห้าหกกับหกหนึ่ง
ศูนย์ห้าหกหกหนึ่งครับผมเป็นผีโป่ง
แม่น ผีโป่ง
ตัวผีแกนหลอนมามือใดเดี๋ยวพอเที่ยงจะมาติดตามกับปานกอีกครั้งหนึ่งเพื่อไปบอกพี่บอกน้องพอเที่ยงก็มั่นใจว่าหลายคนต้องเฝ้ากับผีแกนหลอนแน่นอนเพราะว่างวดก่อนเพิ่นให้หกศูนย์เนาะ
จัง แม่น เออ
ก็บ่แน่ครับ บ่แน่ได้อาจจะมาเลขไกลๆเคียงๆกันก็เป็นไปได้
แม่นไก่เคียงเนาะคันแม่น
คัน
ห้าศูนย์นี่บอกคันแม่นผู้ซื้อขึ้นซื้อโลกก็สิถือคือกันแน่เนาะ
แม่นอยู่ป้า
เออ
เอาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเบิ่งตัวเลขแกมินของเรานะครับผมเนาะขอขอบคุณขอบคุณป้านกครับผม
เออ เออไปโศกหมานกันเบิดคู่ผู้คู่คน
ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของแม่นกเนาะครับเนาะก็แคปหน้าจอไว้ครับท่านผู้ชมเนาะ ผีโป่งครับผีโป่งสิแก้มือครับ แย่งกันบอกเลขครับ ศูนย์ห้าหกศูนย์ห้าหกเป็นเลขสามตัวเนาะครับเนาะก็ตัดหน้าตัดหลังเด่นเด้อครับเด้อเนาะครับเนาะนี่แหละครับ เลขล่างนี่หกหนึ่งหกหนึ่งครับท่านผู้ชมเลขล่างหกหนึ่งครับ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ครับ ให้มีโชคต่อเนื่องกับแม่นกเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ แต่ผีเจนหลอนนี่หรือว่าผีหัวหลอนนี่ยังบ่ทันมาบอกครับ ช่วงท้ายๆหลังๆพุ่นล่ะครับจังสิมาบอกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแม่นกเพิ่นก็สิซื้อลาบ ซื้อก้อยลาบเลือดซุกเล็กล่ะครับผมไปเลี้ยงไปถวายไปให้กินเนาะครับท่านผู้ชมเนาะศูนย์ห้าหก ศูนย์ห้าหก แล้วก็หกหนึ่งครับท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ ให้มีโชคใหญ่รับเงินสิบสองล้านถึงลอตเตอรี่พุ่นน่ะเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ สวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ เดี๋ยวบ่าวแอมมาทงสิพาไปเบิ่งของดีครับ มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับ ไปเบิ่งกันครับ บ่าวแอมเราทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะ
ครับ
อธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นลูบหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งก็บ่รอช้าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ